ใส่ชิปฟรีไปแล้วครับ แปลวอ้าวเฮ้ยได้ชุด อะไรวะทีเดียวเลยเหรอ
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กเทวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเย้วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่ไซเตอร์มาแล้วนะครับคุณผู้ชมคาตานะ บูย่านะครับที่เคยแจกฟรีนะครับตอนนี้เขาเข้ามาในกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือกิจกรรม นี่ครับคุณผู้ชม ไม่ขึ้นหน้ากิจกรรมครับเข้าไปเลยครับคุณผู้ชม อะไรที่มันแบบดูไม่ออกนี่ครับคุณผู้ชมปั่นไฟ ปั่นไวไฟลุกนะครับคุณผู้ชม คล้ายๆกับหมัดไฟ หมัดไวไฟลุกนะครับแต่เป็นปั่นไวไฟลุกนะครับคุณผู้ชม การใช้ชิปจะช่วยเพิ่มโอกาสในการได้รับรางวัลใหญ่นะครับคุณผู้ชมก็คือมีใช้ชิปใส่ชิปด้วยนะครับก็คือผมอ่านรายละเอียดกิจกรรมก่อนนะ โปรดติดต่อทีมงานอ้าว รายละเอียดกิจกรรมไม่มีคุณผู้ชมก็คือง่ายๆว่ามีให้สุ่มนะคุณผู้ชมก็คือมีใส่ชิปด้วยคือเหมือนกับว่านี่คือรางวัลนะครับเขาไม่บอกรายละเอียดเฮ้ยท่าบูย่าโอ้ยอยากได้ท่า น่าจะสุ่มแล้วมีโอกาสได้ของพวกนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็นี่ก็คือรางวัลใหญ่นะครับแล้วก็มีเซตคาตานะ กระทะนะครับแต่ผมอยากได้ท่าบูย่ามากกว่าอ้าวเสื้อกางเกงที่เพิ่งแลกไป เยี่ยมครับคุณผู้ชมผมแลกไปแล้ว มาออกในรางวัลนี้ด้วยโอ้โห พระเจ้า ก็มี5ครั้งแล้วมีสุ่ม3 1ครั้งนะครับ39เพชรนะครับแล้วก็5ครั้งนะครับ159เพชรแต่ว่าลดนะครับเหลือ98เพชรนะครับใส่ชิปได้ใส่ชิปแล้วคุณผู้ชมใส่ชิปครั้งแรกฟรีนะครับใส่ชิปครั้งต่อไปจะเสียตังค์นะครับคุณผู้ชมก็ครั้งแรกผมใส่ไปแล้ว ครั้งต่อไปจะเสีย10เพชรนะครับเอาละผมหมุน5ครั้งเลยกันเพราะใส่ชิปฟรีไปแล้วครับ แปลวอ้าวเฮ้ยได้ชุด อะไรวะทีเดียวเลยเหรอ ชุดออกแล้วคุณผู้ชม คือ ผมงง อะไร ผมไปทีเดียวเอง คือ ผมได้ชุดแล้วเหรอ ยังไงคือผมได้ชุดแล้วหรือไง อ๋อแล้วกดใส่ชิปจะต้องบวกอีก50เพชรนะครับในการหมุนนะครับเมื่อกี้ผมเลยเสียไป100กว่าเพชรนะครับ ในกับส่วนลดแต่ว่าคือผมได้หรอ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน ผมงงครับคุณผู้ชมคือผมได้หรอ อ้าวได้แล้วท่านผู้ชม ผมได้แล้วว่ะ <laughs> ทีเดียว <laughs> ออกเฉย งงเลย คือ ไม่ต้องลุ้นเลย เรียบร้อยท่านผู้ชมผมได้แล้ว <laughs> หมุนไปทีเดียวครับ100 กว่าเพชรออกแล้ว ยังไงเนี่ย คือผมได้รางวัลใหญ่แล้วท่านผู้ชมคือแบบ ผมหมุนไปทีเดียวเอง นี่ครับชุดออกแล้วทีเดียว งง ผมงงเลยท่านผู้ชมคือแบบฮะ ทีเดียวเหรอ100 กว่าเพชรเองนะ ผมยังไม่ได้เสียเยอะเลยนะผมเสียไปแค่100 กว่าเพชรเองแต่ผมยังอยากได้ท่าเต้นอยู่อะ ถ้าใส่ชิปต้องเสียนะครับไหนลอง ท่านี้ก็จะ200เพชรนะผู้ชมขอหมุน5ครั้งอีกสักรอบแล้วกันนะ209เพชรนะครับใส่ชิปด้วยนะครับ เมื่อกี้หมุนทีเดียวได้ชุดไปแล้วผมขอหมุนดูหน่อยว่าเอ้ยผมจะได้ ท่าไหมผมอยากได้ท่าได้ท่าครับได้ท่าของอันนี้มา ว่าแต่อยากได้ท่าของอันนี้มากกว่า อยากได้ท่าของเอล็อกมากกว่า เอ้ยอยากได้ท่าบูย่ามากกว่าคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวลองหมุนอีกทีครับอีก200เพชรนะครับเอ้ยหมุน 3.9 เพชรดูสักครั้งดีกว่า เป็น49เพชรครับบวก10เพชรยังไงครับโอ้โหได้เกลือ หมุนนี่แหละครับ200ครับจังหวะนี้เขาบอกว่า ต้องได้ของดีแน่ๆอยากได้ท่า กระทะออกคุณผู้ชม เอ้ยตัวยูออก2ใบคุ้มอยู่นะแต่ว่า อยากได้ท่ามากกว่าเอ้ย อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมถ้าเกิดไม่ได้ท่าผมก็พอละ คือกิจกรรมนี้ดีออกง่ายเกินทีเดียวได้ชุด อ้าวไอวอมีแล้วกระทะได้ซ้ำ เกิน หมุนอีก200ครั้งพอไหมพอจัดไปให้หมดเลยแล้วกันผู้ชม 1,000 เพชรครับดูซิจะได้อะไรมั่งโอ้โหกล่องปืนรัวๆครับแล้วก็เสือ ซ้ำโอ้ไม่ได้ท่าผู้ชมแบบเสียดายอ่ะผมอยากได้ท่าผมไม่ได้อยากได้ชุดนะ <laughs> แต่ทีเดียวออกชุดเลยแบบงงเลย ก็ถือว่าคุ้มนะผู้ชมคือแบบสำหรับใครที่แบบว่า ยังไม่มีนะครับก็คุ้มอยู่แต่ว่าโอกาสที่ของจะออกซ้ำมีนะผู้ชมคือแบบว่า ไอวอลมีแล้วก็ยังได้ไอวอลนะแต่หลักๆก็คือได้มาที่แปลกๆเลยสำหรับผมก็คงจะเป็นกระทะนะครับถือไม่ได้แต่ก็ได้กระทะมาสะสมนะครับผู้ชมเสียดายไม่ได้คาตานะนะครับแล้วก็ ไอวอลมันซ้ำอ่ะ ผมมีแล้วไอวอลเนี่ย แต่ว่าถ้าเฮือคอลเลกชัน ได้ท่าของตัวนี้มาแทนนะผู้ชมคือจริงๆอ่ะผมอยากได้ท่าบูย่ามากเลยอ่ะมันเป็นท่าที่สวยมากอุตส่าห์กดจนหมดเพชรแต่ก็ได้ท่านี้มาแทนนะนี่ บูย่านี่โอ้ยไม่ใส่อ่ะไม่ชอบ <laughs> แต่ได้ชุดมาฟรีคุณผู้ชมคือแบบโอ้โหดูดิ คือแบบชุดแม่งเสียไปแค่เอ้ยไม่ฟรีได้ชุดมาแบบในราคาแค่100กว่าเพชรนะคุณผู้ชมคือแบบว่าผมสุ่มครั้งแรกอะ100กว่าเพชรตอนที่มีสิทธิ์ลดนะคุณผู้ชมผมได้ชุดอะคือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงครับกิจกรรมมันคุ้มอะไรขนาดนี้คือแบบ ไม่เคยเห็นกิจกรรมอะไรคุ้มขนาดนี้เลยคือแบบ ทีเดียวออกคือแบบงงเลยครับคุณผู้ชมคือเปิดมาปุ๊บอ้าวได้ชุดแล้วเหรอ ผมนี่แบบฮะ อะไรได้แล้วเหรอ ง่ายปะ ง่ายเกิน คือแบบทีเดียวออกชุดอะครับคุณผู้ชมสูตรลับเลยคุณผู้ชมคือแบบว่าทุกชมคงอยากรู้สูตรใช่ไหมคือวิธีที่เปิดทีเดียวได้ชุดอะคือครั้งแรกมันจะมีส่วนลดอยู่ไอ้5ครั้งอะเราก็ใช้ส่วนลดด้วยแล้วเราก็คือกดแบบ5ครั้งทีเดียวเลยคือมันจะเพิ่มโอกาสใส่ชิปปุ๊บเราใส่ชิปปุ๊บใช่จากส่วนลดที่ว่า139เพชรมันก็ได้บวกอีก50เพชรไปแต่ว่ามันเพิ่มโอกาสในการได้ที่ง่ายมากคุณผู้ชมคือแบบว่าทีเดียวชุดออกคุณผู้ชมเห็นปะคือแบบว่าไม่อยากจะคุยเลยแบบ จริงๆนะคุณผู้ชม เออคือจะแป๊ะ7วัน มีปืนไหนที่ผมยังเปิดได้อยู่ไหมคุณผู้ชมเปิดไปเลย นี่ ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมคือว่าทีเดียวออกครับคือง่ายๆคุณผู้ชมแบบ สูตรลับครับ GM บอกมาเฮ้ย คือมันง่ายเกินแบบ ทีเดียวออกคือ อะไรกันครับนี่แต่ไปเสียเพชรเพราะว่ามัวแต่เป็นไร้สาระนะครับดูดิ ได้ชุดมาเฉยอะ เอ้ยออกง่ายมันได้ฟรี โหดเกิน <laughs> นี่แต่ออกง่ายจริงอะแต่ว่ากระทะอะไรผมไม่อยากได้แต่ผมได้กระทะมาเยอะมาก หลักๆนะจะได้เป็นกระทะเป็นอะไรเยอะมากเลยคุณผู้ชม แล้วก็เมื่อกี้เราได้ตั๋วมาด้วยเนอะ มันจะเป็นตั๋วอีโวป่ะ อีโวซีรีส์นี้ผมสุ่มไปแล้วนี่ผมเก็บไปสุ่มซีรีส์หน้าแล้วกันครับอีก15วันมันจะไปนะครับคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกิจกรรมนี้ก็โอเคนะครับเล่นง่ายนะครับคุณผู้ชม100กว่าเพชรผมออกเลยเห็นป่ะ คือแบบเล่นง่ายจริงนะแต่ผมอยากได้ชุดมากกว่าไม่ได้อยากได้เอ้ยผมอยากได้ท่ามากกว่าไม่ได้อยากได้ชุดอะแต่ชุดผมทีเดียวออก โอ้สูตรนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือกดใส่ชิปก่อนแล้วกดใช้5ครั้งเลยนะครับคุณผู้ชมครั้งแรกนี่แบบออกเลยครับโหโหดเกิน ก็เป็นอะไรที่โหดมากนะส่วนกิจกรรมเกาะสวรรค์ใหม่นะคุณผู้ชมได้ลองไปเล่นกันยังนะครับผมลองสำรวจแล้วอาจจะมีงงอยู่บ้างแต่ก็ชอบนะคุณผู้ชมแล้วถามว่ามันเข้าโหมดแรงยังพี่ก็ต้องมาดูคุณผู้ชมก็เข้าแล้วนะครับตอนนี้เกาะสวรรค์ใหม่เข้ามาในโหมดแรงแล้วนะครับเห็นว่ามีโอกาสสุ่มได้นะครับมีแดนชำระบาปเกาะสวรรค์เก่าแล้วก็สวรรค์ใหม่นะครับใครที่เล่นโหมดแรงก็อาจจะเจอเกาะสวรรค์ใหม่อยู่นะคุณผู้ชมก็สนุกสนุกนะครับลองไปเล่นกันดูนะครับคุณผู้ชม แล้วก็กิจกรรมนี้ก็ลองเล่นดูได้นะครับคือ
เข้าร่วมสมรภูมิคือเป็นตำนาน
ก็ได้อยู่นะคุณผู้ชมสวยอยู่ส่วนสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้ผมก็ซื้อนะผมซื้อแบบ400เพชรนะครับก็คือแบบว่ามานั่งเก็บขั้นนะครับ ของในนี้ก็สวยดีนะคุณผู้ชมครับผมชอบชุดผู้หญิงเฉยๆที่ผมซื้อผมชอบชุดผู้หญิงนะเพราะผมว่าชุดผู้หญิงอะสวยอยู่ แต่ชุดผู้ชายไม่ค่อยนะครับถึงผมจะไม่ค่อยได้ใส่ตัวผู้หญิงละเนี่ยแว่นอะเท่ดี มีปีกค้างคาวด้วยครับคุณผู้ชม ผมว่าชุดผู้หญิงมันโอเคไงแต่ว่าชุดผู้ชายก็ไม่ค่อยสำหรับผมมันยังไม่ค่อยอะสเก็ตบอร์ดก็เฉยๆครับเพราะว่ามันเหมือนกับอันเก่าไปหน่อยส่วนนี้จริงๆระเบิดท่านผู้ชม ดีป่ะผมไม่รู้ยังไม่ถึง อันนี้ผมนึกว่ากระเป๋าท่านผู้ชมมันเหมือนกระเป๋าของสิทธิ์ขั้นสูงซีรีส์หนึ่งนะแต่ว่าคือเขาไม่ได้ทำกระเป๋าเขาทำเป็นกล่องศพแทนนะครับท่านผู้ชมคือแบบว่าเสียดายน่าทำเป็นกระเป๋าเพราะว่ามันจะเหมือนกับ กระเป๋าของสิทธิ์ขั้นสูงซีรีส์หนึ่งมากส่วนกระเป๋าจริงเวียนนี้ครับซึ่งผมมองว่ามันยังไม่ค่อยสวยนะ ถึงแม้อันแรกๆเนี่ย อันหนึ่งการสองมันจะเหมือนสิทธิ์ขั้นสูงซีรีส์อีกายน้ำนะครับแต่ว่าอันหลังๆก็จะ แยกออกไปนะครับผู้ชม ส่วนชุดโกสนี่ก็ เฉยมากครับผู้ชมโดยเฉพาะกางเกง ยังครับผู้ชมยังไม่โดนผู้ชมคือแบบมันยังไม่โดนอ่ะคือแบบมันยังไม่ได้อ่ะผู้ชมแบบ เอ้ยแต่ก็ซื้อไว้นะครับอยากเก็บขั้นนะครับตอนนี้คืออยากเก็บทุกอย่างที่เป็นสิทธิ์ขั้นสูงไว้เผื่อวันนึงมันจะแรงนะผู้ชม แป๊บนึงครับขอเปลี่ยนหัวกัน ผมไม่ค่อยมั่นกับหัวนี้เท่าไหร่นะผู้ชม ใจก็อยากไปทำภาพปกเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า หัวผมไปไหนเนี่ยเอ้ยหัวไตน้อย เฮ้ยใส่กันอย่างนี้เข้าไหมครับนี่เอ้ยใส่แว่น <laughs> ดูกวนดีเหมือนกันนะ ใส่แว่นอยู่ใน <laughs> นี่ดีกว่าครับตายน้อยครับผู้ชมเป็นไง เท่ซะไม่มีอ่ะเอ้ยไปแล้วคุณผู้ชมก็ว่าคลิปนี้ก็ จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ลองไปสุ่มกันดูได้สูตรลับของผมก็คือ นั่นแหละกดใช้ชิปก่อนครับถึงมันจะเสียเพชรเพิ่มแต่ว่ามันเพิ่มโอกาสในการได้ของดีจริงๆนะครับผมกด3ครั้งในของดีออกตลอดนะครับไม่เคยผิดหวังเลยก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับคุณผู้ชมเผื่อทุกคนจะโชคดีแบบผมนะแบบทีเดียวออกชุดเงี้ยคือแบบว่าเอ้ย ง่ายเกินอ่ะออกง่ายเหมือนได้ฟรีคุณผู้ชมแบบเอ้ย ไม่อยากจะคุย